นั่งเร็วเขาไม่ให้ลงจากรถเร็ว
อย่าไปอีกแล้วนะ
เยอะมาก
โอเคไป
ไปเลย let's go ไปเลย let's go
วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์กันจ้า
นี่
ขี่รถอ่ะ
ของป้าครับ นี่ก็คือสัตว์เยอะ
สวนสัตว์อุบล
เออ
เดี๋ยวเราต้องต้องดูสัตว์อีกตัวนึงอ่ะนี่ไง
นี่ก็กวาง
ข้างในนี่มันกวางปลา
กวางนี่คือกวางอีก
เอาพี่นี้ด้วย
กวางเขา
ไต่สะพานกันค่ะ นี่
หมดแฮะ
<laughs>
เออ ง่วงแล้ว
อืม พี่โน่จับดีนะลูก
สวนแสดงสัตว์จีบต่างประเทศ
เขาให้เช่ารถขับเองกับพี่น้องนะ
อันนี้นินกาย
พอซุ่มๆเป็นคนขับเช่ารถสองร้อยแน่นอนนางเนาะ
อืม มาจำสองร้อยเป็นมาจำสองร้อยเป็นสี่ร้อย
นี่พามาเลาะ พาลูกพาหลานมาเลาะ สวนสัตว์อุบล
วันนี้เราเข้าเข้ามาแล้วแล้วนะครับ
อืม
น่ะ
เอ๊
อ่ะซุ่มๆภาคเลยซุ่มๆยายก็ถ่ายคลิปอยู่ซุ่มๆพูดเลยเอ้า
มันไม่เหมือนที่เขาเขียวเนาะ
นี่นี่นี่นะครับ เราก็จะเข้ามา แล้วนะครับ
เข้ามาแล้วนะครับ เราเจออะไรบ้างครับ
นี่
เจออีกแล้ว
สัตว์
เออเจอกวางอันนี้โซน
เยอะ
อืม
กวางมันเนี่ย
นี่ต้นกวาง พี่โน่อันนี้ตัวอะไรลูก
นี่นี่ กวาง
กวางเนาะ
กวางกวางแต่แต่ว่า
เอาเด็กๆบ๊ายบายกวางหน่อยเร็ว
บายกว
บา ย
ฮัลโหล
างกวาง
ฮัลโหล
เจอกวางอีกแล้ว
กำลังอร่อยอร่อยกันเลย
เรียกกวางอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องต้องไปดูสัตว์อีกตัวนึง
เหรอ
ที่มันไม่มีกวางแต่มันมีกวางเยอะ
เหรอ
อืม
กวางกวางไม่มีสัตว์ตัวอื่นจัง
อันนี้เป็นมุมมุมกวางไงโซนกวางอ่ะลูก
กวาง
นี่ซูมซูม
ไง ไง
ซูมซูมกับพี่ซิโน่
โอ้ โหฝั่งนี้ก็มี
กวางอ่ะ หนึ่งสองอ่ะมีมีสองตัวหนึ่งสองใช่
อันนี้บาราชิงเขาบอกเป็นกวางบาราชิง
เอากวางเล็กๆอ่ะกวางเล็ก มา
บ๊ายบายกวางเล็กๆ
ดูใกล้ๆเลย
โอ้โหค่ะเมื่อกี้
บ๊ายบา
เมื่อกี้เมื่อกี้กวางมองซูมอ่ะ
ย เอาลูก
ตัวอีกตัวมอง ป้าเราต้องขับขับเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวไปทางนั้นที่เราแบบ ถ้าขับรถเหมือนของซูมเลย
สวนเขาก็ลมลื่นดีเนาะ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
รถนักเรียนใกล้มายัง
คนก็บ่หลาย คนก็บ่ค่อยหลายกับนามาเที่ยวอยู่
ไม่ อืม
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
จืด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 
ไม่ ถ่ายตอนพี่ขับรถ จากเนี้ย
อะไรก็มา
แบบไหน
อย่างเงี้ยวิดีโออ่ะ
ไปมาแล้ว
ไปไปข้างหน้าถนน
ดูมากยังมันจะตก
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
เออ
โอเค
ไม่ใช่แค่มองเฉยว่าว่านักนักเรียนใกล้มาแล้วไอ้รูสองเอง
อืม อ่าอ่าอ่า
มันก็สองด้วยแต่
อืม
นักเรียนสัตว์ล่ะนักเรียนมันต้องเข้าต้องใส่ชุดนักเรียนเหรอน่ะ
เหรอ
นั่นน่ะต้องใส่ใส่ชุดนักเรียนไปสัตว์นั่นน่ะ เออย่ามีเครื่องบินตาม
แม่กันนะมันจะพออยู่ นะ
รูปบ่ลืมวิดีโอ
อืม โอ้โหแต่ว่านั่งยากนะ
รักเลยใกล้ๆมาแล้วอ่ะ งานใส่ แล้ว แล้วตัวดอกดา
สวนแสดงดงเจ้าป่า
เลี้ยวซ้าย
ไฟฟ้า
สวนแสดงสัตว์ป่า
เส้นทางชมสัตว์
สวนแสดงสัตว์ป่าหนึ่งร้อยเมตร
หนึ่งร้อยเมตร
เส้นทางเข้าชมสัตว์ ป่า
ว่า
จับดีไหมฮะเดี๋ยวพี่จะสปีดหน่อยเป็นไม่มีเลย
พี่โน่จับดีนะคะ
จับดีๆนะฮัมเด้อ
พี่โน่จับดีอยู่
อืม
ซื้อซื้อจับดิน
ครับ
อืมจับดีๆนะ
ม่วนเราขับรถขับอยู่คน เหยียบไม่ได้
โอ้
เบรกไม่ได้หรอวะ
เป็นทหารฉันไม่เป็นเป็น
นี่เบรกเบรกเบรกไม่ค่อยดี
เออ
เดี๋ยวลองพี่ลองดูเบรกหน่อย
เนี่ยก็เป็น
เบรกไม่ค่อยดี
ก็ค่อยๆ
ต้อง
ก็
ขี่ก็ได้
ค่อยๆขี่
ลักเลนใกล้มาแล้วครับ แล้วแม่
อืม
ลักเลนใกล้มาแล้วครับ ยังไม่มา
อันนี้อะไร
ยังไม่มาพ่อพ่อรถของ
มา เฮ้ยต้องดูแล้วต้องดู ต้องลองดูอยู่แล้วเดี๋ยวป้าป้าพาให้ดู
เสือ เสือไม่ใช่
นี่ตัวอะไร
ป้าพาดูใกล้ๆป้าวาวบนนี้
มากเลยอ่ะ
แต่แต่ อ๋อน่าน่ารักมาก
น่ารัก
โอ้น่ารักมาก
น่ารักมาก
ต้องต้องพูดว่า น้อง น้องสิ
มันต้องภาษาอังกฤษ
อืม
lion
ได้อ่ะ
Lion
อืม
lion
อ่า
อืม เห็นยังเห็นยัง
เก่งจังมีแต่คนเก่ง
เห็นยัง
ซูมซูมกับซิโนบอกว่า Lion
อืม
lion
เห็นไหมลูก
Lion
เห็นดูเมื่อกี้สิงโต
เดี๋ยวป้าขยับไปให้อีกอ่ะ
ๆอืมอ่ะพี่โน่จับดีลูกนั่งลงก่อน
เดี๋ยวขึ้นมานั่งดี
ระวังหน้าตาหลานยังไม่นั่ง
อืม
จับดีๆนะลูก
อ่าให้ดูใกล้
เนี่ย
ใกล้เลย
เอ้าสิงโต
นอน
นอนหลับ
นอนละ
อ๋อคือนอนหลับอ่ะ
แล้วพี่ก๊
นอนอยู่
อ๋อมีเสียงดัง
ไม่ได้มันง่วง
นู่
หลับละ
กลับแล้ว
เขากินอิ่ม
มาอาโรงเรียนเปล่าไม่เคยมาโรงเรียนหรือเปล่า
บอกว่าบอกให้มันมาจากเถือ บ่เคยให้มันมานั่นนะ
อืมขึ้นมาก็สินางก็สลับแม่
เออ
สดากับป้ามันหลบ นางเขามีรถ
ที่สิงโตมันหลับหลับ
หลับ
โอ้อันนี้ซูมเห็นอะไรบ้างเนี่ยมีสิงโตด้วย รถ
เทียบเลยเนาะ
รถนักศึกษาขับเร็วอ่ะ
อืม
ไม่ปล่อยให้เด็กดูเลย
ถ้าจะจอด อืม ถ้าจะจอดพักหนึ่ง
เออไม่ปล่อยให้เด็กดูเลยมันรีบ
เฝ้ากลับบ้าน
มันแบบรีบๆมันจะให้เรารีบ
โอ้ห้ามลง
ตรง จะ
ดูอะไรต้องดูอะไรนี่คืออะไร
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อตรงนี้มีป้ายห้ามลงตรงนี้มีป้ายห้ามลง
ไหนเนี่ยอย่า
ตรงนี้ลงได้ใช่ไหม
อ๋อ
อืมต้องเห็น
เสือ เสือ
เสือจริง
ไหน
อันเดียวป่ายเสือ
เสือ ดูป้ายอ่ะ
เสือ
เสือ
เสือโคร่ง
เสือจริงๆ
โอ้นู่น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 นอนอยู่นู่น
เหรอโอ้เขานอนหลับอีกแล้ว
โอ
เห็นไหม้
เรามองไม่เห็นน่ะ
นั่นไงขาว
เขานอน
เสือ
ขาวอ่ะ
หลับ
ซูนู
เห็นยัง
เสือโคร่ง
เสือ
มองไม่
ขาว
โคร่ง
เห็น
นั่นขาวขาวอ่ะ
เหรอใช่แต่เมื่อกี้ขยับหางเมื่อกี้
นี่ไง ซูมเข้ามาใกล้ๆเลย
เห็นอยู่ใช่ไหม
เนี่ยดูป้ายสองตัวไม่ใช่เหรอ
ไหนตัวอยู่ไหน
อีตัวนึงมันอยู่ไหนอ่ะ
ยังไงเสือนอนอยู่
เขานอนอย่าเสียงดังนะเขาเห็นไหมนะเขาติดป้ายไว้นะห้ามเสียงดัง
อืม
พยาเขานอนอยู่เขาไม่ลุกมาเลย
อ่าอ่าอ่า
อ่าไปต่อ
เสือเสือเสือตัวอะไรอ่ะ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
มันเป็นเสือหรือเป็นสิงโตหนู
เสือ
ไม่แน่ใจ
เสือ
สิงโตตัวเมียหรือเปล่า
เสือที่เนี่ย
สิงโตเปล่าไอตัว
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
นั้น
ตอนนี้มีป้ายบอก
เหรอ
เออ
อืม
มันไม่มีป้าย
น่าจะสิงโตตัวเมียนะ
นั่นนั่นนั่นไงป้ายอ่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
นั่นน่ะ
ไม่ใช่สิงโตหน้าตรงนี้
อ้าวนั่นสิงโตอยู่ตรงนั้นน่ะ
เหรอไหน
เนี่ยอัน
สิงโตไหนตัวผู้ก็อยู่ตรงนู้นเห็นไหม
นะ
ไม่ใช่สิงโต
อ๋อนั่นไง
โอ
มันอยู่ตรงนั้น
้
เสือกับสิงโต
เห็นไหม หน้าตรงนี้สิงไม่ใช่อันนี้ก็สิงโตเอ้ยเอ็นอันนี้ก็สิงโตเหมือนกันลูกเป็นสิงโตตัวเมีย
นี่ไงอีกตัวหนึ่ง
ตัวมาจากไม่มีผมเหรอ
นี่ไงแอบอยู่ตรง
ใช่
แต่แต่อันนี้เป็น
นี้
สิงโตทั้งสองตัวเหรอ
อืม
มันเหมือนกันเหรอ
อืม
พร้อมยังพร้อมยัง
เออ
อย่าเสียงดัง
มาอันนี้มา
อีอีอีตัวนึง
เสือโคร่งอินโดจีน
ที่อีกตัวนึงมันมันมัน
อืม
อันนี้ก็
ไม่นอนอ่ะ
เหรอ
เสือหลับก็มี
มันมันทำตามอยู่
เหรอโอ้โห
อ่าป้าย
เด็กๆหิวน้ำกันเปล่าเด็กๆอ่ะ ฟังว่าจะจอดให้นักเรียนแซงไปก่อน
จอดก่อนก็ได้
เอาไปไปเลยลงไปเลือกเอา
โอ้ยเวียนหัว
เที่ยวหน่อยแล้วก็พาเด็กๆมากินขนม
เอาน้ำเปล่าพี่นะ
เหมือนกันนะแต่ไม่ได้แยกกัน
ในสวนสัตว์ก็จะมีร้านขายขนม มีร้านขายขนม ตลอดเส้นทางเลยเป็นระยะระยะเขาขายของ อันนั้นจะเป็น นักเรียนคณะนักเรียนครูนักเรียนเพิ่นมา ทัศนศึกษาทัศนศึกษา
ของเล่นวันนี้เรามีของเล่นพ่อกันเราซื้อของเล่นแล้ววันนี้เราจะเอาขนมแล้วมาเที่ยวสวนสัตว์
นักท่องเที่ยวก็สิบ่ค่อยมีจ้ะมันมื้อนี้มันเป็นวันราชการบ่แม่นวันหยุด ก็สิมีแต่พวกครูนักเรียนเพิ่นมา
ไม่เอาเลยกระป๋องให้เปลี่ยนเป็นเลยกระป๋องให้ซุ่มดีกว่าเลยน้ำรางแล้ว
เอาเลย
อ่าด้านหน้าจะมีโซนสัตว์นะครับ คุณครูจะมีจระเข้นะครับ มีจระเข้เสือดำดาวแล้วก็มีเต่าด้วยนะครับ
คุณซูมกับซีโน่
เดินไปดูด้านหน้าได้ต่อนะครับ
หาอะไรกิน
ว่าเราใช้เวลาอยู่ที่โซนตอนนี้ประมาณ สิบห้า นาที
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวอะไรเนี่ยเขาดูกันเนี่ยอะไรแววเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยตรงนี้
ไหน
ตรงห้องน้ำเนี่ยจระเข้
อืม
จระเข้ซูมดูเปล่า
ลงไปดูลงไปดูดิไป
ดูก็ลงไปดูไป
จอดจอดให้ลงไปดูไป
ดูจระเข้ไป อ่ะไป ไปดูแป๊บนึงแล้วก็วิ่งมา นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่ๆเขาดูอ่ะ
อืม
ไปดูไปดูไปดูเดินไปเลยเอาแมสขึ้นเอาแมสขึ้นแล้วก็เดินไปดูไป
เอาแมสเอาแมสขึ้นหน่อยลูก
ตรงพี่ๆเขาอ่ะไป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 
อ่า ไปวิ่งไปดูเลย ไปน้ำเขาอยู่อ่ะ
ก็เห็นเขาไปศึกษาของเองเขา แต่เขาก็ลบเองเขา
ไปเลยลูกไปเลย
ไม่ไม่เสือดาวแต่ว่ามันตัวเล็กลงมา กลมกลืนไปเลย
อืม
มามาเร็วมาเร็ว ดูเสร็จแล้ว
เจออะไรลูก
มาเร็วตาตานะมา
มีอะไรลูก
จอจอเข้อะ
คุณครูถ่ายให้หน่อยเร็ว
จระเข้เหรอไหน
แต่ว่า
โอ้ว้าว
แต่ว่ามัน
รอเลย
โอ
ไม่หลับตา
้
เยี่ยมมาก
มันหลับนะมันไม่หลับตา
ไปดูไปดูอะไรที่
เยี่ยมขยับแล้ว
จระเข้ใหญ่
กิ้งกือ
เออตัวจริงใหญ่มากเลยเห็นไหม
มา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 ถอยถอยถอย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอออาจจะมอง
โอ้ พี่โน่มา
คือชื่อตัวอ้วนจัง โอ้ย มันพยายามว่ายมา มาแล้ว
เอาขึ้นรถลูกขึ้นรถ
จระเข้
จระเข้ตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวใหญ่มากจริงเหรอมันว่ายมาหาตูมอ่ะ
เหรอพี่จิโน่เห็นหรือเปล่า
ขึ้นรถขึ้นรถ
และยายาเราก็เห็นเหมือนกัน
อ๋อเด็กไปโดนไอ้ปุ่มถอยหลัง
อ้าวเด็กๆเจออะไรลูก
อะไรตัวอะไรอ่ะป้า
ไม่จับไม่จับลูกไม่ใช้มือไม่ใช้มือ ไม่ใช้มือ คืออะไรอีเห็นเผือก
ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้ก็ไม่มีตัวนี้ก็ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีตัวสัตว์เลยไปขึ้นรถปะอ๋อนี่ไง นี่ไงอยู่บนนี้นี่นี่นี่ นั่นไง นู่นนู่นเห็นไหมอยู่บนบนขอนไม้น่ะ
เห็น
นู่นอยู่ข้างบนนะ
ก็ไม่เห็น ก็เห็นแล้ว
นั่น
เหรอ
อืม
นอนนอนหลับอยู่เหรอ
เขานอนหลับอยู่
แล้วตรงนี้อ่ะ เนี่ยป้าป้าตรงนี้เขาบอกว่ามันอยู่ข้างบน
เพิ่นไปเบิ่งเองเพิ่นสองสหายเพิ่น
อุ้ยเต่า
เพิ่นไปผจญภัยสองคนอายน้อง
ไม่ไหนเต่าใครเอาเลย มันยากไว้อายไว้
ตามเด็กๆไปดู เพิ่นเห็นหยังโอ้ คืออะไรลูกนี่
เต่าไง
ซูมๆคืออะไรครับนี่
เต่าไง
โอ้เต่าเต่างอยใช่ไหม
เออเต่าไงเนี่ยป้ามันอะ
<laughs> โอ้เยอะเลย
และมันจะอยู่ในน้ำ
ต้องดูชื่อเขาก่อน เต่าซูคาต้า
เต่าซูคาต้า
อยู่ฝั่งโน้นก็มีเยอะเลย
ฝั่งไม่มีเยอะเลยเนี่ย โอ้น่าจะมาทางแบบจะปีนนะเนี่ย
ตัวบักใหญ่นะพี่น้องเคยเห็นบ่
มันกินข้าวอ่ะ มันกินข้าว
อ้าวไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ไปเด็ก
ไปแม่พาไป
เอาขนมเก็บวางเราจะไม่กิน
อ่าของของซุมอันนี้ วางตรงนี้ของพี่ชิโน่วางตรงนี้
โซนนก
โอเค
โซนสวนนก
มาถ่ายรูปกันไหมเดินถ่ายรูปได้นะ
ไหนละนก ไปเดิน
อ่ะเด็กๆสองคนไปยืนข้างใน เอามามานี่มา
ระวังลูก
เออมันไม่ค่อยสูงมากขยับขึ้นไป
เซลฟี่
เอออ่าโอเค
เอออย่างนั้นแหละ
อ่ะ
เอาป๊าป๊าบังลูกนิดเลย
โอเคไหม
หนึ่งสองสาม พี่นนท์
ซูมสอนพี่ชิโน่ยืนท่าพี่ซูมหน่อย
พี่นนท์ยืนเท่ๆหน่อย
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่นี่นี่ยกกระเป๋าเลย
ตามยายมาเร็ว
ไม่เป็นไรอย่าป้าเอาลูกมาจับ
แล้วเขาเมื่อกี้ไหนนกอ่ะ
ใส่ละนกว่าสวนนก
นั่นไงมันนอนอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
นั่นดิ
ใส่นกคือบ่เห็นนก
ไงยังไงอ่ะ
ห้ามเคาะนะเขาบอกห้ามเคาะนะลูก
อ๋อนั่นไงสวยๆนกสวยๆนะ
เห็นยังเราต้องไปดูฝั่งโน้นยาย พี่โน่พาไปนั่นน่ะ
ไปเข้าไปดูข้างใน
เห็นไหมพี่โน่
ไปดูข้างในข้างหน้าเนาะ
มันมีสองตัว
โอ้นกแก้วแม่นบ่นี่
อืม
อมละสมโอ
ห้ามเคาะกระจกนะเด็กๆ
สกาเลตมาคอคือเขา
อมละสมโอ
อืม
โอระบักสมโอ
เลือ
อมละสมโอ
โอ้นี่ละบักแตงโม
อมละสมโอ
อืม
โอ้นี่แม่นบักพร้าว
อ่าเข้าไปดูดิ
หอม
นี่ไงดูอยู่
นี่ไงมาให้เข้าไปดูนู้นน่ะ
อ่ะพี่โน่มาลูก
เอ้ยแต่ มันไม่เข้าทางนู้นหรือเปล่านี่มันเขียนว่าทางออก
อ๋อมันไม่หนักเหรอ
ทางเขาเพิ่น ตกแต่งด้วยสูนะ
ขามันไม่ได้มันหนัก
ข้างบนมีอะไร
ม่าน
คนไม่ขึ้นหรอกมันตกขา อย่าอย่าไปไม่ขึ้นไปเลย
มีอะไรในนี้อ๋อ
นี่
นั่นไง
ว้าว
นกแก๊ก นี่นกแก๊ก
ป้านี่ไงมันมีวิธีถ่ายเป็นสามมิติข้างบนเหรออ๋อตรงนี้
อะไร
เขาบอกว่าวิธีการถ่ายภาพวาดสามมิติ ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวนะ
พี่ชิโน่ห้ามจับลูกห้ามจับ
มันลบจางไปหมดแล้ว
อันนี้นกแขกเต่าหรือเปล่าหรือนกแก้ว
ป้านก
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยอุ้ยป้าดู
นก นกกระตั้วงอนชมพูนกกระตั้ว
พี่โน่มาดู
อันนี้นกมา
นก
เขาทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันสิลูก
ยายนก
อืมอยู่ด้วยกันห้ามทะเลาะกันนะ พี่โน่ไม่จับนะไม่ไม่ต้องอย่าไปจับนะนะอย่าไปแตะนะพี่โน่ ห้ามแตะบนกรงนกนะลูกออกมา มันไม่สะอาด โอ้โห
โอ้ยลูกอมตก
พาข้ามสะพานน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ามาถ่ายรูปกันเร็ว
โอ้โหแบบสัมผัสกับธรรมชาติมีปลาด้วย
มาคุณดู
เออคือเป็นตะมวนแต่พี่น้อง
มาถ่ายรูปกับป้ามา มาเลยมาเลยอยู่ตรงนี้นี่แม่ถ่ายให้
พี่หน้าไปไปยืนข้างๆน้องไปถ่ายรูปให้ไป ไม่ต้องกลัว
กลัวมันเป็นทางสะพาน
ไปเร็วมันธรรมชาติมากเลย
ดูน้องยังไม่เห็นกลัวเลยนี่
เป็นตะมาเที่ยวเล่นเนาะ
อ่ะพี่น้องมาตรงนี้
เพราะว่า เพื่อนๆพาลูกหลานมาเที่ยวได้เด้อนี่
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
สะอาดดี
ถ่ายให้เห็นไอ้นี่ไหม
เงียบสงบเนาะ
อ่ะ อ่ะทีนี้ดูดูลุงนะทำเดินตามลุงมา
นี่ นี่จะถ่ายให้เห็นโคตรเฮ้ยเดี๋ยวก่
อ่าเด็กๆเซลฟี่กันใหญ่เลย
หนึ่งสองสาม โอ้โห